เมนูวันนี้จ้ะเพื่อนๆ เราจะตำส้มตำมะละกอเหิม เดี๋ยวเราจะทำการยั่วจ้ะ โอเค
สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้จะเพื่อนจ๋า ตำมะละกอเหิมกับ ขนมจีน ผัด เรียกว่าอะไรดีอะ อยากกินเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ แต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นมาม่าเอ้ยเส้นนี้เป็นเส้นขนมจีนเพื่อนจ๋าเอามาผัดเด้อผัดแบบ คล้ายๆผัดหมี่อะแต่เราไม่เอาเส้นหมี่แต่เราเอาเส้นขนมจีนเพื่อนจ๋ามาเด้อ เส้นข้าวปุ้น กับมาม่าผสมกันมาเพื่อนจ๋า วันนี้ไม่ใช่มือจะใช้ตะเกียบเพื่อนจ๋ามาเพราะว่าวันนี้แต่งเป็นคนจีน โอเคคำแรกจ้ะเพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันนะคะเพื่อนมาเด้อมาเด้อ ฝีมือ มะละกอเหิม แซ่บแซ่บอะ เส้นข้าวปุ้น โห ฝีมือละ ผักแก้ม ผักบุ้ง ผัดเส้นขนมจีนใส่ไข่ เรื่องของเรื่องหาเส้นหมี่ไม่ได้ ทำครั้งแรกเพื่อนได้อยู่นะ แซ่บดู เอาเปรี้ยวๆ มะเขือเทศหลังบ้านเราเอง สดมากเพื่อน มะเขือเทศสดมากเพื่อนจ๋าเก็บมาจากต้นเด้อ ฟินเฟอร์ มะเขือเทศ วันนี้เป็นเมนูที่แบบง่ายๆ ง่ายแต่ไม่ธรรมดา ต้องรีบกิน เดี๋ยวข้างบ้านเปิดเพลง ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเพื่อน ตอนนี้เที่ยง เป็นเวลาเที่ยง มื้อเช้ากับมื้อเที่ยง มัดรวมกันเลยจ้า เส้นขนมจีนกับเส้นมาม่าผสมกัน ย่านจะบ่อิ่ม กลัวบ่อิ่มเด้อ ครับ กินผัก วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ <coughs> ก็ทนได้ ฟินเฟอร์ เพื่อน ชอบมี FC เขาชอบมาถามว่ามาเม้นว่า กินอาหารไม่หมด จริงๆอาหารนะกินหมดนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าบางทีเวลาเราทำคลิปเด้อ เวลาเราทำคลิปอย่างเงี้ยมันเป็นเมนูเช้าๆอ่ะมันกินได้นิดเดียวเสร็จแล้วเราก็จะกินต่ออีกภาคสองเพื่อนจ๋า กินต่อรอบสองอ่ะไม่มีใครรู้ ไม่ต้องห่วงช่องนี้ หมด ทุกเมนู แต่ว่าตอนที่ทำคลิปอะมันก็ดูไม่หมดเพราะว่ามันอิ่มเด้อเพื่อนจ๋าเป็น ตั้งแต่เป็นโรคกระเพาะมาก็กินนิดได้นิดเดียว มันหยัดมันลง มันอิ่มแล้วอย่าไปฝืนมันเพื่อนจ๋า กินใหม่ก็ได้ไม่ต้องไปฝืนยัดลงไป โอ้โห ส้มตำหมดแล้วอ่ะ ส้มตำฉันหมดแล้วอ่ะอร่อยมาก มะเขือเทศ โอ้ กิน ประกาศมาก็ไม่กิน มะนาว เปรี้ยว แซ่บ มะเขือเทศหมดจ้ะ แซ่บบักย่างคักเพื่อน โอ้ยแสบท้องด้วยเด้อ อันนี้เหลือเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราไปกินรอบสอง เดี๋ยวก็หิวอีก แซ่บ ผัดขนมจีน ผัดขนมจีน อ่ะ ตายวะ เพื่อน เดินเข้าตา ไว้ เพื่อนจ๋า โอ๊ย แสบตา โอ๊ย เพื่อนจ๋า โอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ตาน่ะ โอเคเพื่อนจ๋า ไป ขอตัวลาไปก่อนเพื่อนจ๋า บ๊ายบายเด้อ โอ๊ย แสบตาแฮง